สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีแก้ปัญหา Google Chrome มันเด้งโฆษณาขึ้นมาเองทุกครั้งที่เราเปิดคอมพิวเตอร์นะครับ มันเนี่ยเกิดจากที่เครื่องเราเนี่ยโดนฝังสคริปต์ไว้ ขั้นตอนแรกก็คือไปที่ค้นหาครับ แล้วก็พิมพ์ว่า task schedule นะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้มาดูที่ช่อง last run time แล้วเราก็คลิก 2 ครั้ง เพื่อให้มันแสดง run time ครั้งล่าสุดนะครับ จากนั้นมาดูที่ name ครับ ก็คือจะเป็นชื่อคอมพิวเตอร์ของเรา trigger ก็คือ at system startup ทุกครั้งที่คอมของเราได้ถูกเปิด ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ไปดูที่ action ครับ จะเห็นได้ว่ามันเนี่ยสั่งให้ start cmd command line นะครับ แล้วก็ run script ตามที่มันได้ฝังไว้ ดับเบิลคลิกเข้ามาหรือกด edit ก็ได้ครับ จากนั้นเนี่ยเราเปิด Notepad ขึ้นมา ให้คลุมตัวนี้ทั้งหมดนะครับ Copy แล้วก็มาวาง ก็จะเห็นได้ว่ามันเนี่ย add script ลงไปใน Regedit นะครับ ก็คือสั่งให้เปิด Explorer ขึ้นมา แล้วก็วิ่งไปที่เว็บนี้ทุกครั้งที่เครื่องเราได้ถูกเปิดใช้งานขึ้นมา จากนั้นเปิด Regedit ขึ้นมาครับ ค้นหา แล้วก็ให้ไปโฟลเดอร์ตามที่เราได้ก๊อปมาวางไว้เลยครับ current user software แล้วก็ Microsoft แล้วก็ Windows current version แล้วก็ run นะครับ โอเค ทีนี้จะเห็นแล้วว่าใน Regedit ของเราเนี่ย มันมีคำสั่งให้เปิด Explorer ของเว็บนี้อยู่นะครับ ก็คือเป็นเว็บโฆษณา malware ที่ฝังมากับเรา ให้เราคลิกขวาแล้วก็ delete ไปเลยครับ กด yes จากนั้นปิด Regedit ไปเลยครับ แล้วก็ cancel 2 อันนี้ไป แล้วเราก็มาลบ delete ตัว task schedule ไปเลยนะครับ ที่เป็น malware ตัวนี้ กด yes เรียบร้อยครับ แค่นี้ทุกครั้งที่เปิดเครื่องขึ้นมาก็จะไม่มี Google Chrome ขึ้นมาแล้ว ขอบคุณครับ